ด้านซ้ายมือนะคะ
ลำดับนี้พร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้
ท่านที่อยู่ใกล้ๆ
กดไฟเป็นการถวายพระแม่ย่าครับเรียนเชิญครับ
3 2 1กดค่ะ
ครับขึ้นเสียงครับขอเพลงสุโขสุขีประกอบในส่วนของการชมไฟด้วยครับ พรุ่งนี้จะจุดถวายทุกๆวันนะครับในช่วง 19 นาฬิกาโดยประมาณครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะร่วมกันทำคอนเทนต์ในส่วนของการโปรโมทจังหวัดสุโขทัยของเรานะครับเราจะเริ่มแบบไหนดีนะครับเพื่อความงดงาม
ได้บนเวทีไหมคะ ท่านผู้ว่าถ่ายจากบนนี้ไหมคะช่างภาพ
ขอให้หัวหน้าส่วนราชการกลับหลังหันนะครับขออนุญาตครับ
ได้ ค่ะ
ทุกท่านครับยิ้มแย้มแจ่มใส
ช่างภาพได้บนเวทีค่ะ
ไฟส่องไปที่สาวงามของเราผู้เข้าประกวดทั้ง500ชีวิตข้างล่างครับ
ค่ะ keyword ที่ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในนี้นะคะจะต้องพูดนะคะสุโข สุขี ที่สุโขทัย
สุโข
พูดตามนะคะ
สุขี ที่นี่
สุโข
สุขีที่สุโขทัย
สุขีที่สุโขทัย
เดี๋ยวซ้อมก่อนนะซ้อมก่อนซ้อมก่อนพูดคำว่าสุโขสุขีที่สุโขทัยเฮ้ นะครับอ้าว1 2 3
อันนี้เป็นการซ้อมสวยงามค่ะ
อ้าวเยี่ยมมากครับ
และเราจะเตรียมจริงแล้วนะคะเดี๋ยวขอให้ช่างภาพของเราได้หามุมก่อนนะคะท่านพร้อมไหมคะช่างภาพพร้อม